กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเหรียญในแอป Happy Wi-Fi ตัวนี้เลยนะครับสำหรับนะครับใครสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็แอปนี้ไม่ใช่แอปลงทุนแล้วก็แอปนี้ก็ยังดาวน์โหลดแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับการหาเหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าหน้าหลักนะครับแถบด้านล่างเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นรูปแบบนะครับหรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับจะมีทั้งหมดสี่มุมนะครับจะเป็นเหรียญหกสิบเหรียญห้าสิบเหรียญหกสิบหกเหรียญแล้วก็สี่สิบเหรียญจะเป็นสี่ตัวนะครับเพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไปตัวไหนก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับสี่ตัวแล้วก็ผมจะเอาตัวเยอะสุดนะครับให้เพื่อนกดคลิกเอาทั้งหมดสองตัวนะครับนี่ ถ้าเอาไปแล้วนะครับสองตัวถ้าเราจะเอาอีกสองตัวนี้นะครับเราจะต้องดูโฆษณานะครับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆไม่ดูโฆษณาก็ได้นะครับก็ไปหาเช็คอินก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับการเช็คอินในแอปนี้ให้เพื่อนกดเข้ามาตรง แถบด้านขวามือนะครับบนสุดเลยนะครับนี่ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับวันที่พิเศษพิเศษนะครับจะมีวันที่สามนะครับวันที่เจ็ด วันที่สิบสี่นะครับแล้วก็วันที่สามสิบจะเป็นสี่วันนี้นะครับจะได้รับเหรียญเยอะสุดนะครับวันที่สามจะได้รับเหรียญ หนึ่งพัน เหรียญนะครับวันที่เจ็ดจะได้รับ สองพัน เหรียญวันที่สิบสี่ ห้าพัน เหรียญนะครับวันที่สามสิบ สามหมื่น เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ถ้า ห้าหมื่น เหรียญนะครับจะเท่าๆกับเงินประมาณ สิบ บาทนะครับนี่แล้วก็ถอนเงินขั้นต่ำของแอปนี้นะครับจะอยู่ที่สิบ บาทถอนเข้า TrueMoney Wallet นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ตรงแถบด้านล่างนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับว่าจะมีภารกิจ ทั้งหมดนะครับประมาณเกือบสิบกว่าตัวนี่แหละนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกทำภารกิจได้นะครับอันแรกก็จะเป็นเปิดการแจ้งเตือนจะได้รับสองร้อยเหรียญแล้วก็บวกกับอีกสามเพชร อันที่สองก็จะเป็นใส่ ไอ ดี คำเชิญจากเพื่อนจะได้รับ สามพัน เหรียญตัวนี้ก็จะเป็นเสร็จสิ้นงานช่วยเหลือภารกิจในวันนั้นนะครับทุกคนจะได้รับสามร้อยเหรียญแล้วก็บวกกับอีกสี่เพชรนี่ก็จะมีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็แอปนี้ก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับนี่ตัวนี้ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงแถบด้านขวามือนะครับเพื่อทุกคนเราได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ ก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญจากการ เปิด Wi-Fi นะครับ นี่จะได้รับเหรียญจริงหรือเปล่านะครับ น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเพื่อรับเหรียญนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ เชิญเพื่อนจะมีภารกิจอะไรบ้างเล่นเพื่อนรอก่อนนะครับ พอดีเน็ตช้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนเลยนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ จะได้รับทั้งหมดประมาณ สามหมื่น เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนจะได้รับ สามหมื่น เหรียญหรือว่าเท่าๆกับประมาณ หก บาท ภารกิจจะมีทั้งหมด สี่ ภารกิจนะครับ ก็คือดาวน์โหลดและติดตั้ง อันที่สองก็จะเป็นหากเพื่อนของคุณนะครับ ได้รับเพชร หก เม็ดใน หนึ่งวัน เราจะได้รับ เพชรทั้งหมด สามสิบ เพชร เพื่อนได้รับเพชร หก เม็ดนะครับ ใน หนึ่งวัน หลังจากสะสมเป็นเวลา สาม วัน คุณจะได้รับทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญ แล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็นเพื่อนได้รับเพชร หก เม็ดใน หนึ่งวัน หลังจากสะสมเป็นเวลา เจ็ด วัน คุณจะได้รับ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ แล้วก็สำหรับการถอนให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าของฉันนะครับทุกคน แล้วก็ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ นี่เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับ PayPal น่าจะไม่สามารถถอนได้นะครับ ก็เหลือแค่ สอง ตัวนะครับ ก็จะมี True Money Wallet แล้วก็เติมเงินมือถือ เติมเงินมือถือนะครับ จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท จะจะเฮ้ยไม่ใช่นะครับ สามร้อย บาท จะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน เหรียญ แล้วก็ถ้าเป็นค่าโทรจะเป็นทั้งหมด ห้าร้อย บาท จะใช้เหรียญทั้งหมด สองล้านห้าแสน เหรียญ แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ถอนเงินขั้นต่ำ สิบ บาท จะใช้เหรียญทั้งหมด ห้าหมื่น เหรียญ แล้วก็บวกกับอีก หนึ่งร้อย เพชร จะเท่าๆกับ สิบ บาทนะครับทุกคน แล้วก็ถ้า สิบ บาทขึ้นไปเราจะไม่ต้องใช้เพชรนะครับ ใช้แค่เหรียญก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดของ True Money Wallet จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท จะใช้เหรียญทั้งหมด แปด ล้านเหรียญนะครับทุกคน นี่ใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเลยเลยนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ